ขณะนี้เวลา บ่ายโมงครึ่ง นะครับ เตรียมตัวเดินทางไป จังหวัดกระบี่นะครับไปโรงเรียนบ้านห้วยลึกนะครับไปร่วมกิจกรรม แข่งขันกีฬาแข่งขันฟุตบอล การกุศลนะครับนำโดยท่านผอ.สมศักดิ์ปูเงินและก็สท.เจเสนปูเงินและก็กำนันอนุชาลาเด่นกับกำนันลุกนะครับ นู่นสทพี่น้องนะปูเงิน
ทีมทุ่งหุ่นได้ส่งมาแล้วนะครับ
นี่ครับ
โดยท่านอบต.
น้อง นี่
อำนาจภูเงินนะครับ หรือทาง Facebook ก็ใช้ชื่อว่าอำนาจ Channel นะครับ
นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่ที่ โรงเรียนบ้านห้วยลึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพาน้องๆมาเล่นฟุตบอลกันครับท่านผู้ชมโอ้โหนะครับ ทั้งกำนันนะครับก็ทางผอ.
เอารายชื่อนักเตะนะครับ
ครับท่านผู้ชมโอ้ทั้งสต.ครับ นี่ครับ นี่น้องๆพามาแล้วนี่ครับมาวันนี้สองชุดเลยนะครับชุดสองชุดเลย
ท่านผู้ใหญ่สมจิตไปไหนแล้วนะครับ ผมจะให้มาบรรยายบอลคู่นี้นะครับ
ท่านปอใน
พยักออกมารอแล้วนะครับ
ปอบางไกพี่น้องญาติปูเงินเรานะครับสมศักดิ์ปูเงิน
แต่งองค์ทรงเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นะครับเนี่ยรอเลยแหละรอเลยแหละครับท่านผู้ชม นี่ครับนี่กำนันนะครับนี่กำนัน
พยักออกให้ส่งรายชื่อนักกีฬาด้วยนะครับ
นี่ก็สตอ๋อนี่ก็สต พี่น้องนั้นแหละ
ให้ส่งรายชื่อนักกีฬามาที่กองอำนวยการด้วย
ห้วยลึกพี่น้อง นี่ปูเงินเหมือนกันก็ นี่ครับ
เบอร์7นะคะ คุณคอรีค่ะ เบอร์8ค่ะ คุณนาซิสค่ะ เบอร์18นะคะ คุณกอมาดค่ะ และเบอร์9นะคะ คุณบารองานค่ะนะคะ เพื่อกระชับความสัมพันธ์ไมตรีนะคะ เราขอพูดชื่อเล่นกันดีกว่าเลยนะคะ ต่อไปนะคะทีม
อ๋อยิงไปเลยอันนั้น เดินยิงเลย
ต้นกอนะคะ ทีมต้นกอนะคะ รายชื่อทีมดังนี้นะคะ เบอร์4ค่ะ คุณบิ๊กค่ะ เบอร์27นะคะ คุณปั๊บค่ะ เบอร์8ค่ะ คุณรักค่ะ เบอร์16ค่ะ คุณชุกค่ะ เบอร์15นะคะ คุณเคลอะค่ะ เบอร์13เบอร์เคลอะเคลอะไปค่ะเคลอะ เบอร์15นะคะ คุณเคลอะค่ะ คุณเคลอะนะคะภาษาใต้ก็มาแล้วค่ะงานนี้ค่ะ
กับทางท่านผอ.ก็จัด2วันนะครับเสาร์อาทิตย์2วันนะครับท่านผู้ชมโอ้โหทีมมาหลายทีมนะครับมาจาก เมืองกระบี่ก็มีนะครับ นักฟุตบอลมาจากทีม กระบี่ FC ครับท่านผู้ชมโอ้โหมากันหลายทีมมากครับ2วันแล้วก็พรุ่งนี้อีกวันครับวันอาทิตย์นะครับวันนี้วันเสาร์นะครับ ก็ผู้คนมากมายสถานที่โอ้โหอำนวยความสะดวกได้ดีมากๆนะครับเต็นท์3เต็นท์เลยนะครับท่านผู้ชม3เต็นท์ทั้ง2สนามแข่งพร้อมกันนะครับท่านผู้ชมแข่งพร้อมกัน โอเคมาชมบรรยากาศในสนามกันนะครับท่านผู้ชม
ขาวพบทุ่งขี้เหล็กนะครับ เด็กเก็บบอลนะครับเด็กเก็บบอล
มาถึงก็น้องๆก็เสิร์ฟแนวเรียนแนวเรียนเข้าแนวเรียน เติมแนวเรียนแล้วเอานะแนวเรียน
ไม่ผ่านขุนสมุทร
นู่นเด็กน้องๆอันนี้ตัวกันก็ได้
ผู้รักษาประตู
นู่นเด็กๆเลยยกไป
นะครับลูกนี้
เด็กรองเลย นะครับ
จับบอลแล้วฟางไปให้
แนวเรียนก็มีกาแฟก็มี กินเลยแนวเรียนเดี๋ยวก็ กินเลยแนวเรียน ก็เดี๋ยวนั่งรถยารักเด็ก
อ๋อเทศบาลเหรอเดี๋ยวเอาด้วยสักหน่อย
ขุนสมุทรโอ้ดาบ3เลยนะครับซ้ำ3ครั้งเลยก็จะได้เป็นประตูนะครับไล่ตีเสมอได้แล้วนะครับ ใช้ได้เลยนะครับสำหรับสนาม2
คู่สองครับ
ได้มีน้ำชานะคะ
คู่ที่สองนะครับ
แล้วก็ขนมนะคะบริการท่านอยู่นะคะท่านสามารถที่จะไปรับได้เลยนะคะ
ก็ เล่นสองรอบครับวันนี้ครับท่านผู้ชมนี่ วันนี้ทางดูหุ่น FC นะครับมาร่วมพบกับ
น้ำชานะคะของเรามีน้ำชาโกปี
โอ้โหนะครับ
โกปี
อยาก
โกปี้
โกปี้นะ
ค่ะโกปี้นะคะ ทีมสนามที่1นะคะ ทีมเมืองกระบี่ FC ค่ะกำลังเตรียมความพร้อมนะคะ อยู่ในสนามเรียบร้อยแล้วนะคะและอีกสักครู่เดียวนะคะ ก็จะทำการแข่งขันนะคะกับ เพื่อนหมอหมัดนะคะ ตอนนี้นะคะก็ได้เตรียมตัวในเรื่องของการจะลงสนามเช่นเดียวกัน
ตอนนี้นะครับก็ทางเทศบาลเมืองกระบี่นะครับเทศบาลเมืองกระบี่ก็มาร่วมด้วยครับท่านผู้ชมนี่ใส่ชุดแดง ครับ นี่ครับ
เดี๋ยว
ใส่ชุดนี่ชุด นะครับ
เพื่อนหมอมาเดี๋ยวเราให้ลงไปคนหนึ่งนะได้ไหม
ชุดนี้ครับท่าน
ลงไปเลยได้ ลงไปเลย ลงไปช่วยก่อนกว่าเพื่อนจะมา ฮะ ลงไปไหม มาเลยลงไปก่อนมา
ว่าคุณ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศฝนก็ตกด้วยครับ
ทีมรายกลางกระบี่ก็เดินทางมาถึงแล้วเหมือนกันนะครับ
นี่ ฝนตกนะครับ นี่ก็เต็นท์ จัดสวยงามเลยนะครับโน่นนั่นนู่นอีกเต็นท์
เชิญที่ โรงเลี้ยงก่อนนะครับชากาแฟนะครับ
ก็ทางดูหุ่นก็แข่งอยู่นะครับท่านผู้ชมนี่ ทางบ้านทีมงานก็พามานะครับพาทีมงานมานะครับก็มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ FC นี่ ครับ นี่ครับ นี่บรรยากาศแบบโอ้โหฝนก็ตกนะครับ
เพื่อนหมอหมัดทุ่มมาเพื่อนหมอหมัดตอนนี้เล่นอยู่6 คนนะ
รอบที่สองครับเล่นสองรอบครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมเล่นสองรอบ สกอร์ก็โอ้โห1 ประตูต่อ0 ประตูต่อ 0นะครับ
เดี๋ยวเขาบอกว่าไหวอยู่ไหวอยู่ไม่เป็นไร
นี่ครับท่านผู้ชม
ต่อให้ เพราะกลัวไม่เข้าระบบ <laughs> เมืองกระบี่ FC ลองยกไปโดยลูกนี้ <laughs> อำนาจ channel ตอนนี้กำลังเก็บภาพอยู่นะครับ
เฮ้ยเรา
ข้อมูลบางที จำคลาดเคลื่อน
โอ้ฝนก็ตกครับท่านผู้ชมแต่ว่าชุ่มช่ำนะครับท่านผู้ชมชุ่มช่ำที่สนามโรงเรียนบ้านห้วยลึกนะครับนี่ ทุกคนก็มาร่วมกันโอ้หลายทีมมากนะครับท่านผู้ชมหลายทีม
เมืองกระบี่
นำโดยท่านผอ.
FC มองหาเพื่อน
ไข่ผอ.สมศักดิ์โพเงินและก็กำนัน
ยกเข้ามาได้สวยนะครับช่วงนี้
ลุบนะครับ
ลองส่องไกลไม่ผ่าน
ท่านผู้ชม
กองหลังเพื่อนหมอหมัดนะครับ
กับตอนนี้เวลาก็เกือบ5 โมงครับเราก็เสร็จภารกิจ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็น้องๆก็ทุกคนนะครับ ช่วยกันร่วมไม้ร่วมมือกันบริจาคให้กับโรงเรียนบ้านห้วยลึกด้วยนะครับ กับผมในนามอบต.หมู่ 3นะครับขอขอบคุณทางรถดัดฟาร์มนะครับที่มอบเสื้อให้1ชุดและก็ ผมให้เป็น1ชุดนะครับตัวแทนของท่านสสการตั้งปองนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ ไปก่อนนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
เดินทางกลับแล้วครับนี่ น้องๆหนูๆโอ้โหเนาะ นั่งหน้าไอ้นักฟุตบอลนั่งหลัง หนักเลยครับ ตอนนี้เดินทางกลับจากห้วยลึกไป ตรังไปติเกาก็อก30 กว่ากิโลครับท่านผู้ชม ประมาณ30 14ประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชม ประมาณ25ประมาณนั้นนะ25 กิโลครับท่านผู้ชมโอเคฝนตกหนักนะครับ เราก็กลับไปเรื่อยครับ